자꾸 생각나 너무 떨리고 설레고 우이 우이 우 이런 맘은 처음이야.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับดิฉันริสาคนเดิมค่ะ ในรายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะ แหล่งรวบรวมความรู้คู่ความบันเทิงทางภาษา ที่จะพาคุณไปหา และได้สาระ
나를 좋아하지 않을 수도 있잖아. 아, 지금 나냐 기다려볼래? 좀 더 바라볼래?
สำหรับวันนี้ขอเสนอความรู้เกี่ยวกับสระแอะสระแอะเกิดจากรูปสระที่เรียกว่าไม้หน้าแล้ววิสัชนีจะเขียนไว้หน้าและหลังพยัญชนะเสมอ เช่นคำว่า แกะ และเราลองมาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระแอะกันนะคะ วันนี้ขอเสนอคำว่า แข็ง เราลองอ่านแจกรูปกันนะคะ ขอ แอะ งอ แข็ง อ่านตามดิฉันนะคะ ขอ แอะ งอ แข็ง อีกครั้งนะคะ ขอ แอะ งอ แข็ง
하지마 잠깐만
เราลองฟังประโยคตัวอย่างกันนะคะ ฉันโดนของแข็งตีข้างหลังอ๋อ ฉันโดนของแข็งตีข้างหลังอ๋อ สังเกตได้ว่าสระแอะจะมีการเปลี่ยนรูปวิสัญชนีเป็นไม้ไต่คูนนะคะ วันนี้รายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะก็หมดเวลาของเรานี่คะพบกับดิฉันได้ใหม่กับริสาปาบังดา ทาง Thaieasy Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
이렇게 꿈에서라도 함께라면 난 좋아. 이렇게라도 곁에 그대. 혹시라도 내 몰.